คราวนี้กรณีของการชุมนุมเนี่ยนะคะทางหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่ารัฐบาลนั้นต้องฟังทุกกลุ่มนะคะเพราะว่าทุกฝ่ายอยากเห็นความเป็นประชาธิปไตยของประเทศแล้วก็นับหนึ่งนะคะให้เห็นเป็นรูปธรรมก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญวันนี้ก็คุณจุรินทร์ก็ยังพูดเรื่องนี้แหละค่ะในฐานะของความเป็นรองนายกรัฐมนตรีในฐานะของ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีของการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาที่เรียกร้องให้มีการยุบสภาเพื่อเดินหน้าแก้ปัญหาต่างๆบอกว่าไม่ขอให้ความเห็นรายละเอียดในข้อเรียกร้องเพียงแต่ว่ารัฐบาลต้องมีหน้าที่รับฟังความเห็นจากทุกกลุ่มและพอ ขึ้นมาทำหน้าที่เป็นรัฐบาลแล้วก็เป็นผู้บริหารราชการประเทศแล้วเนี่ยประชาชนทุกกลุ่มจะแสดงความเห็นว่าอย่างไรรัฐบาลก็มีความพร้อมในการรับฟังส่วนอะไรทำได้ทำไม่ได้มากน้อยแค่ไหนเป็นหน้าที่ที่รัฐบาลจะต้องชี้แจงแล้วก็ทำความเข้าใจอันนี้ก็เป็นหลักที่ต้องมีการยึดไว้นะคะ
ครับเมื่อถามว่าโดยส่วนตัวเห็นว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆควรจะอยู่ที่ในเวทีสภาหรือการแก้ไขปัญหาภายนอกนะครับผู้สื่อข่าวถามแบบนี้คุณจุรินทร์ก็บอกว่าทุกฝ่ายก็อยากเห็นความเป็นประชาธิปไตยของประเทศรวมทั้งอยากเห็นความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น
ค่ะ
ซึ่งจะนับหนึ่ง ได้เห็นเป็นรูปธรรมก็คือการจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญครับเพราะถ้ารัฐธรรมนูญมีทิศทางที่จะเดินไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นนั่นหมายความถึงสัญญาณนับหนึ่งในความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเริ่มขึ้นให้แก่ประเทศได้แล้วครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะสะท้อนความเป็นประชาธิปไตยมากน้อยแค่ไหนสำหรับประเทศของเราซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ต้องดำเนินการตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันอย่างน้อยที่สุดพรรคประชาธิปัตย์ก็ชัดเจนตั้งแต่ต้นว่าจะต้องมีการแก้ไขเพราะรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขได้ยากมากควรจะปลดล็อกเรื่องเหล่านี้ก่อนนะคะอาจจะ ประจวบเหมาะพอดีที่เขาชุมนุมแล้วเขาก็มี1ใน 3ประเด็นว่าด้วยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็เลยเป็นทางที่ก่อนหน้านี้ประชาธิปัตย์ก็พูดเรื่องนี้เอาไว้ก่อนอยู่แล้วนะคะ
ใช่ไหม ใช่ นะเอ๊ะก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะคุณจุรินทร์เนี่ยลงล็อกพอดีที่นักศึกษา
ค่ะ
ยื่น3ประเด็นมาพอดีหรือเปล่านะ
แล้วเขาชุมนุมเมื่อวานเลิกชุมนุมเมื่อคืนประชาธิปัตย์ประชุมวิสามัญวันนี้มันจะมาจบเหมาะอะไรขนาดนี้
วันนี้ ดูว่าเอ๊ะน้องก็เห็นว่าเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ประชาธิปัตย์ชุมนุมเอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้ประชาธิปัตย์ก็จะประชุมกัน
แต่เขาชุมนุม
เราชุมนุมวันนี้เราก็เลยชงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญให้ประชาธิปัตย์ชงต่อหน่อยดีไหม
ค่ะ
เป็นไปได้ไหมฮะ
บางคนอาจจะบอกบังเอิญอย่างร้ายกาจเกินไปหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าก็อันที่จริงก็ต้องย้อนกลับไปว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็พูดเรื่องนี้มา
ใช่พูดมาตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่ตอนจะเข้าร่วมเป็นเงื่อนไขของการเข้าร่วมรัฐบาลด้วยซ้ำชัดเจนอย่างไรฟังจากคุณจุรินทร์เองครับ
ตั้ง แต่ต้น ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
ผมไม่ขอให้ความเห็นเรื่องรายละเอียดนะครับในข้อเรียกร้องเพียงแต่ว่า รัฐบาลก็มีหน้าที่ต้องรับฟังความเห็นจากทุกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ตามเพราะว่าเมื่อขึ้นมาทำหน้าที่เป็นรัฐบาลเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินเป็นผู้บริหารประเทศ ประชาชนทุกกลุ่มจะแสดงความเห็นว่าอย่างไรรัฐบาลก็จะต้องมีความพร้อมในการที่จะรับฟังส่วนอะไรทำได้ไม่ได้มากน้อยแค่ไหนก็เป็นหน้าที่ ที่จะต้องชี้แจงทำความเข้าใจไปอันนี้ก็คือหลักที่ควรจะได้ยึดไว้นะครับผมคิดว่าทุกฝ่ายก็อยากเห็นความเป็นประชาธิปไตยดำรงอยู่ในประเทศ รวมทั้งอยากเห็นความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น ซึ่งรูปธรรมที่จะนับหนึ่งให้เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่า ถ้ารัฐธรรมนูญมีทิศทางที่จะเดินไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นนั่นก็หมายความถึงสัญญาณนับหนึ่งประชาธิปไตย ที่มีความ คืบหน้าให้กับประเทศได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญปัจจัยหนึ่งนะครับที่จะสะท้อนความเป็นประชาธิปไตยมากน้อยแค่ไหนสำหรับประเทศของเรา